สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิศราภัยมุกดา เป็นตัวแทนนักเรียนชั้นม ห้า ห้อง สาม จะมาพูดถึงกิจกรรมการเรียนการสอนของครูภาคเรียนที่ผ่านมา ครูได้สอนให้ความรู้หลากหลายบท แล้วก็มีความกว้างขวางในเนื้อหาความรู้ที่ได้เรียนรู้ ในบางเรื่องที่นักเรียนเข้าใจผิดมาตลอด เนื้อหาของครูก็ทำให้ได้เข้าใจมากขึ้นว่าแต่ละอย่างเป็นอะไร อย่างเช่น สารอาหารกับหมู่อาหารที่หลายคนอาจจะยังแยกไม่ออก แต่เมื่อได้เรียนแล้วก็มีความเข้าใจมากขึ้น และรู้ถูกมากขึ้นว่าแต่ละอย่างเป็นยังไง ครูสอนละเอียดดีค่ะ แล้วก็แต่ละบทมีความมีแบบทดสอบ มีแบบฝึกหัดให้ทำว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหน นอกจากมีแบบฝึกหัดแล้วก็ยังมีเนื้อหาความรู้ที่ให้เราได้ศึกษาตลอดเวลา และกลับมาดูได้ตลอดเวลา เพื่อใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมาก เช่น การเลือกซื้อผักอาหารผลไม้ บางคนอาจจะเลือกซื้อผ่านหูผ่านตาไป แต่เมื่อได้เรียนก็ทำให้เราสนใจในการซื้ออาหารมากขึ้น เพื่อให้ได้ของที่ถูกตามโภชนาการ กิจกรรมการเรียนที่ชอบมากที่สุดก็คือกิจกรรมกลุ่มค่ะ ที่ครูให้ทำงานกลุ่มหลากหลายอย่าง ทำให้เราได้รู้เนื้อหาจากเพื่อนหลาย ๆ คนว่าแต่ละคนมีความคิดยังไงกับรายวิชานี้ แต่ละคนเข้าใจในเรื่องนี้ว่าอย่างไร ทำให้เราได้รู้ความคิดที่แตกต่างกันไปของแต่ละคน ความรู้สึกกับที่ได้เรียนกับครูนะคะ มีความสนุกมากค่ะ และครูเป็นคนที่สอนเป็นกันเอง สอนเข้าใจง่าย ไม่ยากเกินไป ทำให้เราได้ความรู้ที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ